ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ และวันอังคาร ในห้าเรื่องสำคัญ การเงิน การงาน สุขภาพ โชคลาภ และความรัก จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจหรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ ในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะเปิดรับสมัครสปอนเซอร์ และผู้สมทบทุนอาหารน้องหมาและน้องแมวจำนวนมาก ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดสนใจแปะโฆษณา สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ดวงในห้าเรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงระหว่างดาวพุธกำลังย้าย ดาวเสาร์กำลังจะเดินถอยหลัง เริ่มต้นที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะคะ ดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่เงินที่คาดหวังหรือเงินที่แอบคิดลับๆจะยังไม่ได้ ส่วนในเรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้า อาจจะมีเรื่องเครียดและน้อยอกน้อยใจบ้าง ต้องใช้เส้นใช้สายสักหน่อยถึงจะราบรื่นดี ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการปวดข้อ หรือการเป็นตะคริวเป็นเหน็บชาบ่อยและต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคท้อง ผูกท้องร่วง หรืออาหารเป็นพิษ รวมไปจนถึงต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอักเสบอาจถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้ มาถึงเรื่องโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากการไปไหว้พระทำบุญ มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูด อย่าชวนทะเลาะ เรื่องอะไรยังไม่ชัดเจนอย่ารีบพูดอย่ารีบคุยส่วนเรื่องของคนที่ยังโสดอยู่ ช่วงนี้หากไม่ได้ออกไปไหน ก็ให้อยู่กับตัวเองจะดีที่สุด จะยังไม่มีคนเข้ามาในช่วงนี้ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ดวงในห้าเรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงระหว่างดาวพุธกำลังย้าย ดาวเสาร์กำลังจะเดินถอยหลัง เริ่มต้นที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะคะ การเงินในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์หมุนเงินค่ะ มีปัญหาขัดสนมากกดดันสุดนะ ส่วนในเรื่องของการงานให้ระมัดระวังคนที่รักภักดีจะหักหลัง อย่าดองงาน งานถึงจะทำให้ได้เงินมาก ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องตะคริวเหน็บชาปลายประสาทอักเสบ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดิน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับพวกกระดูกลั่นคอลั่น มาถึงเรื่องโชคลาภ ไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่มีโชคจากการเข้าวัดทำบุญ มาถึงเรื่องความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้หากไม่มีเวลาให้กัน อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้เล็กน้อย แต่ไม่ถึงขั้นแตกหัก สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ยังไม่แนะนำให้คิดมีแฟน ให้เคลียร์ปัญหาเรื่องเงิน หรือจัดการตัวเองในเรื่องของเวลาให้ดี เสียก่อนจะดีกว่า ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคาร ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ดวงในห้าเรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงระหว่างดาวพุธกำลังย้าย ดาวเสาร์กำลังจะเดินถอยหลัง เริ่มต้นที่ดวงการเงินกันก่อนเลยนะคะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ยังไม่สมหวังในเงินที่คาดหวัง ส่วนเรื่องของการงาน หากดองงานจะทำให้เกิดการติฉินนินทามีเกณฑ์โดนเรียกว่า ส่วนคนที่ยังหางานจะยังไม่ได้งานในช่วงนี้ มาถึงเรื่องสุขภาพ ในช่วงนี้สุขภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังไม่มีโรคกำเริบ ให้ดูแลตัวเองให้ดีต่อไป มาถึงเรื่องโชคลาภ ไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคในเรื่องของความขยันของตนเอง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีปัญหาผิดใจกันเพราะอารมณ์ขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจ หากไม่มีเรื่องตรงนี้ความสัมพันธ์ก็จะดีราบรื่น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ ให้หาเวลาให้ตัวเองก่อน พักผ่อนให้มาก อย่าเพิ่งคิดเรื่องความรักจะดีที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากผิดพลาดประการใดหรือมีเสียงแทรกซ้อนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ รูปแบบที่ใช้การทำนายดวงในวันนี้เป็นการทำนายจากไพ่นาคราชเรขศาสตร์ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ